โอ้ย โอ้ย
หาดและเหยียบพื้นทราย Oh I love you so Oh มานั่งชิล เบียร์ที่ริมหาด ตอนไม่รีบร้อนไง ฟังเพลงที่ริมหาดและเหยียบพื้นทราย Oh I love you so ทำไมชีวิตมันดีอย่างนี้หรือเพราะมีเธอข้างกันตัว ไง ฟังเพลงที่ริมหาดและเหยียบพื้นทราย Oh I love you so Oh มานั่งชิล เบียร์ทำไมชีวิตมันดีอย่างนี้หรือเพราะมีเธอข้างกันตัวเริ่มและเหยียบพื้นทราย Oh I love you so Oh มานั่งชิล เบียร์ที่ริมหาด
กว้าง เธอชอบการเดินทาง เธอรักความแตกต่างเป็นตัวของเธอเอง เธอรักทุกสิ่ง เธอรักทุกอย่าง
ไปหมดอะ
พ่อดู พ่อครับ พ่อ พ่อ พ่อ
ออกจากแก๊งเราไป
มาช้า
ตัวก็มีแฟน
มาช้า
ไม่อร่อยเลย
ทำหมดแล้วเหรอ
กระพริบตาครับ
กูอยากได้อันนู้นอะแต่กูทำไม่ได้
แยกหน้า ใส่หน้า
กูเหมือนกัน
ง่ายคือกลัวความอ้วน จะรู้สึกอยู่ตลอดตัวเวลาเลยว่าตัวเองอ้วน แล้วก็ต้องพยายามทำให้ตัวเองผอมให้มากขึ้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคนี้จะไม่ยอมกินอะไรเลย เวลากินอะไรเข้าไปก็ต้องล้วงคอให้อาเจียนออกมา
สวัสดีค่ะ ผมชื่อ อาม อา อู
อย่าลืมแวะมา ขอแสดงความคิดเห็นกันก่อนด้วยนะคะ
ดูทำหน้า เหมือนคนไม่มีแรงอะ ดูดิ ดูดิ ทำหน้าดิ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
สำหรับนักศึกษาคนไหนที่
น่ารัก น่ารักอุ้ยไอ้เหี้ย
แป๊ะป้าชอบกินครับทาร์ตไข่
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย
แบบกินจนแบบ ไปนั่งกินหลังไอ้นั่นน่ะที่ตอนไปทิ้งขยะแต่แยกไว้มันนั่งกินกันสามคน
<laughs>
การประกวดเริ่มขึ้น
มองหน้าหน่อย
เยอะใคร
คนแย่งเล่นนะคะ
ทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ได้
บางคราวเป็นไปได้ที่คุณกับผม
อะไร
เปล่า ไม่มีอะไร
โอเค ฉันรู้ว่า
Look what you taught me, yeah, for that I say thank you, next, next, thank you, next, next, thank you, next. I'm so fucking grateful for my ex. Thank you, next.
ปลาดาวไอ้นี่มันไม่กิน กินปลาเล็ก
เป็ดหรือเปล่า
<coughs> อ๋อไอ้นั่นนกเป็ดน้ำไอ้
เป็ดน้ำ
เป็ดผีไอ้นั่นเป็ดผี
แล้วก็มีเป็ดสีขาวด้วย ว่าอะไร
เอาบอกว่าเป็ดผีจะมาหง
แล้วก็โดนพ่อ
คงคืนเดี๋ยวนี้ไม่โทรเลยนะ
พ่อ หนูว่าพ่อโชคดีนะ ที่ได้ลูกชายกับลูกสาวน่ารักขนาดเนี้ย
ได้แล้วอันนี้ก็เหมือนแล้วนะ
ต้นกล้า เฟิร์น
ฟิลเตอร์นี้สวยว่ะ
คำนับ คำนับ การคำนับของคนเกาหลีคือต้องพยายามเอาร่างกายเนี่ยไปแนบกับ
เอามานั่งชิล เบียร์ที่ริมหาด ทำไมชีวิตมันดีอย่างนี้ หรือเพราะมีเธอข้างกัน ตัวเริ่มดำและหน้าเริ่มแดง หรือเพราะเรา ทำไมชีวิตมันดีอย่างนี้ หรือเพราะมีเธอข้างกัน ตัวเริ่มและเหยียบพื้นทราย Oh I love you so.
Oh มานั่งชิล เบียร์ที่ริมหาด ไง ฟังเพลงที่ริมหาดและเหยียบพื้นทราย Oh I love you so. Oh มานั่งชิล เบียร์ฟังเพลงที่ริมหาดและเหยียบพื้นทราย Oh I love you so. Oh มานั่งชิลเพลินไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนไง ฟังเพลงที่ริมหาดและเหยียบพื้นทราย Oh I love you so ไง ฟังเพลงที่ริมหาดและเหยียบพื้นทราย Oh I love you so. Oh มานั่งชิล ตอนไม่รีบร้อนไง ฟังเพลงที่ริมหาดและเหยียบพื้นทราย Oh I love you so. หาดและเหยียบพื้นทราย Oh I love you so. Oh มานั่งชิล เบียร์ที่ริมหาด
ทุกคน
ทำไมชีวิตมันดีอย่างนี้หรือเพราะมีเธอข้างกันตัวไม่รีบร้อนไง ฟังเพลงที่ริมหาดและเหยียบพื้นทราย Oh I love you so.
มาวี
The way that you smell, to be your favorite jacket, just so I could always be near. I loved you for so long, sometimes it's hard to bear, but after all this time, I hope you wait and say, love you every minute, every second, love you everywhere in any moment, always and forever. I know I
พ่อค้าพ่อค้าวันนี้มีอะไรมาขายบ้าง
พ่อค้าพ่อคือวันนี้มีอะไรขายบ้าง
เอิมเออเรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามี คะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
ลาบ ลาบ ขัดของความเจริญ
เย้
เรามีมะระนะ
ขอเลือก
คนน่ะมันถ้ามีแบบแนวค้าขายแล้วอ่ะเขาก็อยากขายอะไรได้อีกเยอะแยะเลยอ่ะ
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นมันน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
ไปขายตลาดอะไรเนี่ย
หนูว่ามันปลอมอ่ะ
คลองสี่
อุ้ย
คลองสองคลอง
มันปลอมอ่ะ
คลองเจ็ด
พ่อค้าพ่อค้ามันจะมีอะไรมาขายวะ
พ่อค้าพ่อคือวันนี้มีอะไรเขินบื้อ
เอิมเออเรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีผักกาดนะ
แต่ละคนมีหน้าที่แตกต่างกันออกไปอ่ะดูเองเลยผมน้องก็ดีครับ
Out here every day with it. I'ma show you how to get it. It go right foot up, left foot slide, left foot up, right foot slide. Basically, I'm
ขอพรยัง ขอให้หนูจบปี 4ด้วยเถอะ
เออไม่ได้
ได้ดิมันจะไม่ได้ น้องไปฉี่แล้ว จะได้ไปนอน
To be your favorite jacket just so I could always be near. I loved you.
เอามือออก พูดดิพูดดิ
Favorite jacket just so I could always be near. I loved you for so long, sometimes it's hard to bear.
เร็ว
EP 125ซื้อเอาไว้เป็นความรู้ดูเอาไว้เป็นประสบการณ์ โอ้ขอถ่ายรูปได้
30 บาท
เอาไอเดียมาต้อนหน้าต้อนหลังเอาดูเนี่ยลูกค้าจะเข้ามานั่งเล่นเออดิเออ
I've lost all ambition for worldly acclaim. I just wanna be the one you love. I've lost all ambition for worldly acclaim. I just wanna be the one you love.
ขับไปแล้วเห็นอยู่
I've lost all ambition.